ญาติบัดนี้ <laughs> อื้อหือ คนละอันบ่
มันเป็นคือไข่ปลาแซลมอนแม่นละ
อืม
อันนี้ขี้มันเนี่ย
เอา ใส่ไข่
หมูจะฮอดขี้ฮอดไข่
อืมบ่จักแล้ว
บ่มีไข่บ่ เมื่อกี้นี่คือเห็นอยู่
นั่นขี้มันบ่นี่
บ่แม่นขี้ตับมัน นี่ไข่มันนี่นี่นี่ไข่มันนี่
โอ้
อืมกินน้ำนะ
โหยก็แบ่งกันกินตัวของของแซ่บ โอ้ตับตับปลาก็สิแซ่บอยู่เด้เนาะ มามาพี่น้อง มาเท่าเฮาบัดนี้ จวดตัวบัดนี้ มาเด้อพี่น้อง หัวสิไข่ใส่พร้อมมะขามป้อมใส่น้ำ จ้ำลูกจ้ำจ้ำลูกจ้ำ ปานซุ่มลุงหิน ถ้าบ่มีกางเกงยีน อื้อหือ เดี๋ยวดอกของก็แพงกันเด้ติ๊ก
อีหลี
ของแพงกันเด้ซุมื้อบ้านเฮา เอาลูกเอามาคืนนั่นซั่น โอ้ สวัส โอ้พันปลาแซ่บๆนี่ ซิกเนเจอร์ของ
ของวันเกิดหลานชายได้มื้อนี้ วันเกิดหลานเม่น
ด้านซ้าย แม่นบ่ โอ้สุขสันต์วันเกิดเด้อน้องเม่นเด้อ คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการครับ นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน นอนตะแคงก็ขอให้มีแฮง ร่ำร่ำรวย ถูกหวยรวยเบอร์ เด้อครับผม โอ้นี่เครื่องเคียงหลายเด้นี่
บ่ซื้อจากเทื่อที่ถึกฉันได้หลานมา
แม่นบ่ เอาซื้ออยู่เด้ลอตเตอรี่อัน แม่นก็ซื้ออยู่มั้ง แม่นก็ซื้อรถ บ่ดิ
โอ้ปลาหวานแซ่บอีหลี ตั้งแต่ซื้อมาตั้งแต่ตั้งแต่ซื้อมาหาก็ได้กินนี่ละอ้อมเอ้ย
นี่พี่น้อง ยัด อื้อหือ